กราบสวัสดีครับผมอยู่กับเฮียสวนอีกแล้วฮะวันนี้เราอยู่กับหนังเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายนะใครที่ดูแล้วชื่นชอบหนังเรื่องนี้เป็นพิเศษฮะผมมีเกมมาแนะนำนะที่เหมือนหนังเรื่องนี้เป๊ะเลยแถมยังได้เงินจริงด้วยนะฮะไปดูกันครับผม
สวัสดีค่ะโมนิก้าเองนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้โมนิก้าสามารถหารายได้ได้จากทางไหนบ้าง นี่เลยค่ะโมนิก้าได้ค่าคอมนะคะจากทางเว็บ ibizaclub88 นะคะ ง่ายมากเพียงแค่กดแชร์ลิงก์นะคะ ส่งต่อไปให้เพื่อนเรื่อยๆ แค่นั้นเราก็จะได้ค่าคอมมาแบบง่ายๆเลย อย่างรอบนี้นะคะโมนิก้าได้ค่าคอมถึง 48,627 บาทเฮ้ยพี่ๆทุกคนค่ะตื่นเต้นมากง่ายแบบง่ายสุดๆเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สามารถกดถอนเงินได้อย่างง่ายดายเหมือนกันค่ะ เพียงแค่กดที่รับรายได้ของเรานะคะ หลังจากนั้นเงินของเรานะคะ ก็จะย้ายไปสู่กระเป๋าเครดิตฟรีค่ะ เพียงทีนี้เราก็แค่พิมพ์จำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนลงไปนะคะ ง่ายมากๆ จากนั้นเงินของเราก็จะย้ายไปสู่กระเป๋าเครดิตเกมค่ะพี่ๆทุกคน ทีนี้เราก็รอกดปุ่มถอนเงินได้เลยปึ๊บถอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเงินเข้ากันเข้ามาแล้วทุกคนค่ะ เข้าง่ายมากรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะพี่ๆทุกคนไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้นอย่างที่บอกนะคะ แล้วสามารถกดถอนเงินได้ทุกวันด้วย ถ้าใครสนใจนะคะรีบแอดไลน์เลยนะคะที่ LINE @ibizaclub88 นะคะหรือ www.ibizaclub88.com ค่ะ
แบบนี้มันไม่ถูกแล้วนะ แกจะมาฆ่าคนง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกัน ผู้เล่นที่ปฏิเสธไม่ร่วมแข่งขันจะต้องถูกกำจัด